แมปมี เล่นพ่ออีกแล้วเหรอลูก แมปมีบอก local ใช่ไหม แมปมีจัดให้
แม่งไม่ยอมเปลี่ยนเกียร์
นี่เป็นทางที่โปรแกรมกำหนดให้นะครับชอบไหมทางนี้
ขึ้นคล่อมถนนทางด่วนแล้วครับพี่น้อง
มันมีบอก local ใช่ไหม ค่อยๆไต่เนินข้ามนะครับทางด่วนนะ อี วัน นี่ก็เป็นทางด่วนแล้วนะครับ ให้ดูนะนี่ทางด่วน อี วัน นะครับเนี่ย
เหนื่อยโคตร
พี่อ่านเรากำลังถ่ายรูปให้ดูนะในเพจ Facebook นะครับเดี๋ยวจะไปประมวลภาพทั้งหมดอีกทีนะครับซึ่งอันนี้จักรยานเข้าไปวิ่งไม่ได้นะ รถแพงรถ touring ราคาแพงไม่ใช่มันจะขี่ยังไงก็ได้การมาทนมันก็สูงตามขึ้นอีกเนี่ยแบบโอ้รถแต่งมาสุดแล้วอะไรเงี้ยคว่ำมาทีก็มีค่าเท่ากัน
ก็ถึงบอกว่ามึงจะเอาเส้นทางหรือมึงจะเอาหมายพี่อันว่าไปเส้นหนึ่งดีกว่า
หินลอยเลยนะสั่นทั้งคันดูดเลยจมลงมาเลย กระเทือนหนักมากนะ
เสี่ยงในเส้นทางมาก ทางมันไม่ค่อยดี
เสียวยางโดนบาดนะครับตรงนี้ไม่รู้กี่กิโลนะ กำลังอัดหินคุกเลย
ทางเป็นงี้กี่กิโลเนี่ย
ช่วงเดียวพี่
ปั่นยากว่ะเฮ้ยแม่งจะล้ม
พิสูจน์ยางเลยนะมาราธอนพัดทัวร์ ยังเกาะถนนอยู่นะแต่มันหนืดมากนะเพราะว่าหินมันจมลงไปเลยนะที่เห็นเนี่ย กดลงไปนี่คือเขายังไม่ได้บดอัดนะครับ หลวมๆไม่เฉยๆนะส่วนที่ล้อวิ่งก็แน่นนะส่วนข้างๆนี่ แถหัวเข้าไปนี่ สะบัดเลยนะ มันยังไม่ค่อยแน่นนะครับหวังว่าคงจะไม่กี่โลนะ ไม่งั้นนี่จะเจอทั้งวันนี่ตาย เจอผู้รับเหมาแล้ว เดี๋ยวถามก่อน กี่กิโล Hello, how many kilo and here? Long way?
No, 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 no.
Two or three kilo?
หนึ่งกิโล หนึ่ง กิโล หนึ่งกิโล
One kilometer. Okay, thank you. โอ้โหสุดยอด เจ้าพระคุณลุนช่อง
ชิบหายแล้ว
ทั้งทรายทั้งหิน
ชิบหายแล้ว
ผมรับทดสอบรถครับนี่ถ้าแหลกไม่ดีอะไรมีหักแล้วเนี่ย
ผมว่าคุณเปลี่ยนใจยังทันนะเว้ย
อ๋อเขาบอกเป็นทรายไปอีกหนึ่งกิโลแล้วก็กลับไปเป็นหินอีกสิบกิโลโอ้โห
ทรายดีเป็นหิน
โอ้โหข้างหน้ามีอีก
วันนี้กูว่าไม่ถึงไหนแต่อยู่แถวนี้เจ็ดแปดวัน
<laughs> ทุกรสชาติอันนี้แม็กมีกำลังลงโทษที่เราเมื่อวานเราฝ่าฝืนมันถ้าเชื่อมันตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องมาเจออย่างนี้โอ้โห โอ้ โอ้ จม โอ้โหไม่ขึ้นเลยรถมันหนักนะครับจมทราย เจอถนนแล้วนะครับ ประมาณ สามสี่ กิโลนะ หวังว่าคนที่มาใหม่ทางคงทำเสร็จแล้วนะ
ค่อยโอเคหน่อยทางนี้
ไม่มีรถเลย อาร์ ซี
แถวนี้แคมป์ได้นะเว้ยแถวนี้แคมป์ได้เดี๋ยวเข้าไป
นะครับ ถ้าเขาไม่ปิดประตูนะเป็นสนามบินเล็กนะครับ
เดี๋ยวเข้าไปคุยกับเขาหน่อย
เครื่องบินบังคับวิทยุนะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะพอดีพี่อั๋นเขาเล่นอยู่พอดีนะครับขี่ออกมาไม่รู้ฟรีป่ะนะเหมือนจะฟรีเลยนะไม่มีสตาฟอะไร
สวัสดีครับ ย่าไทยแลนด์ เอาเข้ามา
ก็ตะกี้ก็ไม่ได้ถ่ายที่ตอนคุยกันอยู่ตัวแบบไม่ได้ขอเขานะก็คุยกันสัพเพเหระนะตะกี้ในสนามเครื่องบินเล็กนะเป็นพวก อาร์ ซี นะได้ข้อมูลมานะจากพี่ๆเขาว่าเขาบอกว่าที่เนี่ยกางเต็นท์ได้มอที่แหละขอชาวบ้านแต่ให้ระวังงูนะงูเยอะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับคือผมก็ถามว่าอ่ะ แล้วทำไมเมื่อคืนเนี่ยทำไมตำรวจผมนอนอยู่ที่พักรถแล้วทำไมเขาไล่อะไรเงี้ยก็ไม่พูดนะ แต่เขาทำท่าอย่างนี้ <laughs> กันรู้กันนะเลี่ยงได้เลี่ยงเหมือนบ้านเราไงไม่รู้นะ <laughs> อันนี้ขนาดจักรยานนะแม่อัธยาศัยดีนะครับคนมาเลเซียคือเป็นมิตรมากนะตะกี้เราก็เป็นเจอกับคนจีนนะครับที่เป็น ก็พูดภาษาอังกฤษคุยกันนะครับคุยลงไปลึกเลย
ใต้กระโปรง
<laughs> เป็นสิบนาทีที่ได้รู้เบื้องลึกของมาเลเซียนะครับในในเรื่องของสาวๆนะ
เขาชอบสาวไทยนะ
อ่าเขาชอบสาวไทยนะเขา
ชอบสาวไทยเอาใจเก่ง
ลงทุนลงทุนไปเมืองไทยเพื่อสิ่งนั้นเลยนะชมเปลาะเลย
ให้ออก ออกสายหนึ่งแล้วอ่ะ
ออกสายหนึ่งแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะออกถนนใหญ่แล้วนะอ่าเลี้ยวซ้ายนะครับ มีป้ายอยู่นะ
เมื่อคืนเราปั่นผ่านตรงเนี้ย จำได้เลย
อ่าซอยนี้นะครับ เส้นนี้เขาเย็นๆชื้นๆนะพี่
เออแต่ทางไม่ค่อยดีแต่ได้ความเย็นช่วย
ก็ยังโอเคร่มรื่น บ้านเราไม่มีแล้วนะทางอย่างนี้เนี่ย แล้วนี่เพียบเลยนะเวลาตัดถนนมาเนี่ย อันนี้เราอยู่บนถนนสายรองนะครับเลขสองหรือสามหลักคิดดูถ้าเป็นเลขสามหลักบ้านเราแบบสามสี่ห้าอะไรเงี้ยมันจะไม่แบบนี้นะ คือน้ำมันมาเลถูกจริงแต่ถนนต้องสมมติกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพหาดใหญ่อย่างนี้นะครับต้องจ่ายค่าทางด่วนหมดเป็นพันนะครับวิ่งสุดเหนือสุดใต้ของเขาเนี่ยน้ำมันถูกจริงแต่ว่าเวลาออกต่างจังหวัดต้องจ่ายหมดเพราะฉะนั้นนี่ค่าขนส่งจะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับก็ลองคิดดูนะว่าระหว่างน้ำมันถูกกับทางแคบนะก็คือที่เราวิ่งวิ่งมาทุกคนเห็นมาหลายวันเนี่ยก็คือทางแคบนะครับถนนไม่ได้กว้างเหมือนไทยนะสี่เลนแปดเลนไม่มีนะอันนั้นต้องเสียตังค์หมดนะ ในมาเลก็ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าบูลลี่กันนะฮะประเทศไทยไปไกลกว่าที่คิดเยอะละทางก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นสิบกิโลเลยนะ ก็เป็น ดินอัดแน่นนะครับผสมทรายนะร่วนๆนิดๆความเร็วก็จะขี่ได้ประมาณนี้สิบสอง สิบสามส่วนของพี่อั๋นยางหนึ่งเจ็ดห้าก็จะขี่ได้ช้ากว่านะครับทิ้งกันไกลนะตอนนี้ แต่มันยังมองเห็นอยู่นะเพราะยางหนึ่งเจ็ดห้านี่เวลามา touring แล้วเจอถนนหลายประเภทประเภทนี้นะครับก็จะไม่ค่อย work เพราะหน้าสัมผัสมันน้อยนะมันจะลื่นนะครับแล้วก็พอหน้าสัมผัสมันน้อยปุ๊บเนี่ยเจอหินเจอกรวดเจอทรายมีโอกาสจะลื่นล้มได้ง่ายนะครับเลยต้องเหนื่อยหน่อยประคองนะครับพอดีเราหายางไม่ทันนะสั่งของก็หมดก็เลยต้องทนขี่มาก่อนนะครับเพราะตอนแรกพี่อันก็จะเปลี่ยนเป็นยาง สองจุดศูนย์ เหมือนกันก็จะเป็น เนี่ยลักษณะอย่างนี้นะครับถนนมาเลเซียตอนนี้เราออกจาก campsite มาประมาณสักอ่าไม่ประมาณนะครับประมาณสิบสามโลครึ่งจาก campsite โดยใช้ Map Me นำทางนะครับคำถามต่อมาเจอหมาทำไงตามหลักแล้ววิทยาศาสตร์หมาจะวิ่งงับน่องเราเลิกละหยุดปั่นนะครับชะลอรถเฉยๆอย่าควงขาเมื่อขามัน เมื่อขาเราไม่ควงนะครับมันจะไม่เหมือนกับ สัญชาตญาณของหมานะครับมันจะหยุดนะครับเพราะมันไม่เคลื่อนไหวมันจะมองน่องเราถ้าน่องเราหมุนอยู่มันก็เหมือนกับสัตว์กำลังวิ่งหนีนะครับประมาณนั้นมีแค่นั้นเองนะหลักการยิ่งปั่นนี้มันยิ่งวิ่งไล่งับนะปั่นช้าๆแล้วก็หยุดนะครับชะลอให้ไหลไปหยุดขาไปเลยปล่อยรถไหลไปเดี๋ยวมันก็หยุดวิ่งไล่ตามเหมือนเมื่อกี้นะครับ เนี่ยเจอทักทายไปตลอดนะครับอัธยาศัยดีนะครับคนมาเลยยิ่งออกมา local local เงี้ยโอ้สบายตอนนี้จะมีปัญหาเรื่องที่พักมากกว่านะตอนนี้เราขี่มาได้ประมาณสัก ชั่วโมงครึ่งนะครับชั่วโมงประมาณชั่วโมงสี่สิบก็ต้องหลุดออกถนนให้ได้นะครับเพื่อจะหาแหล่งอาหารนะอาหารกับน้ำนะครับของคืนนี้นะเพราะไม่งั้นเนี่ยอดตายแน่นอนดีไม่ดีอาจจะต้องซื้อข้าวห่ออาหารแล้วก็ไปกินกันเลยเดี๋ยวดูกันก่อนว่าจะยังไง เก็บบรรยากาศ สภาพ ไม่ไหวแล้วพี่อันความรู้สึกเมื่อกี้เป็นไง
แม่งโคตรเหี้ยเลยทางซ้ายยากจริงๆสไลด์ล้ม
ยางเล็กด้วยนะครับนี่นะหนึ่งเจ็ดห้านะลื่นเลยครับดอกไม่มีล้มลงไปนะตะกี้ข้างหน้าหมู่บ้านแล้วครับจะออกแล้วนะต้องระวังรถมันสะบัดนะครับเนี่ย
อุปกรณ์ไม่พัง แล้วแม่งชอบวิ่งเข้าซ้ายหนาๆไอ้เหี้ยบังคับไปขวา
พี่ต้องแถดิพี่อย่าขืนมัน
แม่งก็ออกซ้าย control มันไม่ได้โอ
ต้องปล่อยสไลด์ไปเลยพี่
โอเคหลุดละ
สไลด์แล้วเพิ่มรอบขาเนี่ยนะครับเนี่ยสะบัดงี้ปุ๊บก็ หักกลับนิดนึงเลื้อยเป็นงูไปนะครับแล้วก็เพิ่มรอบขาเข้าไปเดี๋ยวรถจะหลุดออกมาเอง
โอ้ยรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วอีกนิดเดียว
ทางปูนแล
โอ้ ย้
วบทลงโทษของแมปมีเขากลัวว่าเดี๋ยวพี่อั๋นกลับไปจะบ่นเขาได้ว่ามันไม่โหด
โหดเกินไปสำหรับมวลมนุษยชาติ
สายแคมป์ไงพี่
เฮ้ย
โอเคนะครับเรากำลังจะเข้าเลี้ยวซ้ายลงไปถนน เอ สิบสี่ นี่ก็ตัดทางวิบากมาขี่มาหนึ่งชั่วโมงสี่สิบหกอันนี้ไม่รวมหยุดพักนะยี่สิบกิโลทางฮาลือโหดมาเลยความเร็วเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดสอง กับทรงนี้นะใครอยากจะเส้นทางนี้นะก็เตรียมน้ำเตรียมท่านะถ้าใครมายาวๆเลยก็เตรียมอาหารมาด้วยนะครับตอนนี้ก็ห้าโมงสิบเอ็ดมาแบบหนืดๆเลยนะหมดแรงกันเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราหาร้านค้าอะไรสักนิดนะครับแวะ กินนงกินน้ำ ตะกี้เราออกมาจากทางนู้นนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูนี่ มีตู้กาชาปองหาอะไรเติมพลังหน่อยนะ ไม่งั้นหมดแรงแน่นะ ต้องเป็นเค้กช็อกโกแลต เอาน้ำตาลแล้วนะครับ ไม่งั้นแย่แน่ นี่นะราคายังไม่รู้เท่าไหร่นะแต่ต้องจัด นี่นะก็เป็นพวกขนมนะ เดี๋ยวเราจะบอกราคาให้อีกทีโอ้โห มีขนมปังเป็นสายรุ้งเลยนะยี่ห้อนี้ทำมักกะโรนีเส้นสปาเกตตี้นะครับก็ทำขนมปังด้วยนะ อ่าตัวเดิม น่าจะใช่ที่ซื้อวันแรก รสชาติใช้ได้ มีหลายรสนะครับนี่นะ อันนี้เป็น hazelnut นะครับ อันนี้เป็น brunch นะ มี coconut มีเยอะนะครับพวกนี้ต้องตุนไว้ตลอดนะขนมปงขนมปังเนี่ยมียงมีแยมนะครับให้เลือกซื้อนะเนยถั่วพวกนี้พลังงานหมดนะครับ เลือกซื้อได้นะเดี๋ยวเราต้องหาอะไรเรียกพลังงานกลับแล้วนะน้ำตาลพวกสปอนเซอร์เกตเตอเรดไม่มีนะ เกลือแร่นะ โอเค
เออ
พี่ผมเอาเอ็มไอร้อยพัดไปให้พี่ขวดหนึ่งนั่นแหละเกลือแร่อะ ไม่เติมขี่ไม่ได้แน่เอาน้ำอะไรอีกวะพี่
ไม่เอาผมมีถั่ว
ฮะ
เดี๋ยวผมจะกินถั่ว
นั่นไงเนยถั่ว
มันก็ฟื้นตัวแล้ว ผมกินถั่วมันจะฟื้นตัว
เอาโค้กไหม
ไม่เอาแล้วผมกินไอ้น้ำลิ้นน้ำลำไยไปแล้วเดี๋ยวผมเติมน้ำแข็งหน่อย
โค้กเป็นขวดดีกว่าเก็บขวดได้ โอเค how much price โอเค เดี๋ยวนั่งพักสักแป๊บก็เดินทางกันต่อนะ ตอนนี้เรา ออกมาเส้น เอ หนึ่งหนึ่งสี่ สักระยะหนึ่งนะหาร้านคงร้านค้านะครับออกมาหายใจแล้วเดี๋ยวเราจะวกกลับเข้าซอยต่อนะก็เดี๋ยวอาจจะต้องตุนแล้วนะครับหาเสบียงตุนนะ เดี๋ยวเราจะไปตัดออกกับเส้นทางหลวงหมายเลขหนึ่งอีกครั้งนะครับอีกประมาณสามโลกว่าๆนะ อ่ะนะครับอันนี้เรามาถึง อีกเมืองเมืองแล้วเดี๋ยวจะขึ้นชื่อเมืองไว้นะ ไม่ไหวละตอนนี้ก็หกโมงครึ่งนะครับสั่งก๋วยเตี๋ยวนี่สิบเอ็ด จุดเก้าศูนย์ อันนี้ สิบจุดเก้าศูนย์ เดี๋ยวให้เทียบไซส์ อันนี้พิเศษอะพูดง่ายๆ
แม่งไม่ต่างกันเลย
เดี๋ยว นี่นะ
เออต่างกันต่าง
ต่างกันนะครับ up size นะ
รสชาติก็หวานหวานเค็มๆอร่อย
หวานหวานเค็มๆเป็นร้านแรกนะที่เห็นเครื่องปรุงนะมีน้ำปลาพริก
อร่อยดี
นี่นะ อันนี้น่าจะเป็นพวกเหมือน อะไรอะน้ำพริก น้ำส้ม อันนี้น่าจะเป็นซีอิ๊วพริกไทย
ต้องใส่เลยบ้างเราไม่รู้อ่ะ
อ่าไม่ ใส่ไม่ใส่ไม่รู้อะใส่แล้ว <laughs> ก็
รสชาติก็โอเค
สิบเอ็ดจุดเก้า
ใช้ได้
สิบจุดเก้า นะครับแค่ up size นะพิเศษอะพูดง่ายๆบ้านเราธรรมดากับพิเศษ
ตามถ้าถ้า
ส่วนอันนี้ชาเหมือนชา
ถ้าสิบ สิบนี้ก็ตกประมาณเท่าไหร่แปดสิบบาท
สิบก็แปดสิบ
สิบเอ็ดก็ประมาณร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ต่างกันยี่สิบบาท
โอเค thank you เมื่อตอนเย็นนะเมื่อวานนะก็ปั่นจากร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ในเมืองยังมีร้านอื่นอีกนะครับแล้วก็มีมินิมาร์ทย่อยๆนะ ซื้อของตรงนั้นเพราะเป็นแหล่งที่เจริญที่สุดและของเมืองเมืองนี้แล้วก็ขึ้นมานอนบนนี้เพราะว่าบนนี้เนี่ยไม่มีร้านค้าระยะทาง สี่จุดสี่ กิโลขึ้นเขาเลยนะ มีเข็นเป็นพักๆมันชันมากแล้วรถเราก็หนักด้วยก็เตรียมตัวมาให้พร้อมถ้าจะมานอนแคมป์พวกน้ำชากาแฟอะไรก็ซื้อมาเลยนะนี่นะก็ทำชงกันตอนเช้าแล้วก็พวก เครื่องกรองนงกรองน้ำแล้วก็เอาน้ำลำธารครับมากรองได้ตอนเช้าแล้วก็ทำอาหารกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวกินข้าวชงข้าวเช้าแล้วเดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะพา survey ดูรอบๆนี้นะว่ามีอะไรบ้างนะครับบรรยากาศดีเลยนะครับตอนเช้าอากาศเย็นแต่ก็ไม่ถึงกับหนาวในเดือนมิถุนายนอากาศกำลังดี อ่ะนี่นะครับพี่อั๋นกำลังเตรียมจักรยานตอนนี้เราเก็บของเสร็จก็ใกล้จะเก้าโมงแล้วนะข้างล่างนี่เป็นโอ้โหลงแช่น้ำได้เลยนะครับเนี่ยเดินลงไปน้ำใสไหลเย็นอุณหภูมิตอนนี้ก็ยี่สิบสององศามีคนลงมาซักผ้านะนี่มีศาลานะสี่ห้าศาลาเลยนะครับจันข้ามไปฝั่งนู้นนะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนี่นะเดี๋ยวจะรีวิวให้นะเดินดูไปด้วยกันเลยนะครับเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ดูนะก็เข็นขึ้นเนินมาอีกก็จะเป็นห้องทางอย่างนี้นะลักษณะนี้นะกางเต็นท์ผูกเปได้สบายนะตรงนี้เหมาะสำหรับแคมปิ้งนะฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายเราพยายาม save cost ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเรามีงบทั้งหมดนะครับคนละ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อจะดันไปให้ไกลสุดได้ถึงอินโดนีเซียหรือเปล่าเราไม่รู้ไปดูกันนะเป็นลักษณะนี้นะเมื่อเช้าชาวบ้านเอามอไซค์มาล้างแถวนี้นะ ก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะครับมีแต่ชาวบ้าน ธรรมชาติมาก มีสระน้ำสำหรับเด็ก แน่ทำไว้ตรงนี้ไม่กลัวน้ำป่าเลย ตรงนี้เป็นสไลเดอร์นะครับ เดินขึ้นไปด้านหลังนี่นะก็ไปเล่นสไลเดอร์ได้ สวยเลยนะ แล้วก็เดินข้ามไปฝั่งนู้น มีที่กางเต็นท์อีกก็ธรรมชาติดีนะครับสำหรับคนที่ชอบแนวแคมปิ้งนะครับแล้วก็ save ค่าใช้จ่ายนะโอ้โหเป็นอ่างเลยนะครับ สวยมากนะ เสียงน้ำตกนี่สนั่นหวั่นไหวแล้วก็ขึ้นไปได้อีกนะ ข้างบนนี่นะครับเป็น trail เดินป่านะครับต้องฝากจักรยานชาวบ้านไว้ก่อนนะแล้วก็เดินขึ้นเขาจะมี สี่ห้า trail นะครับให้เดินถึงยอดเขาอันนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราลองเดินข้ามไปดูฝั่งนู้นสิตรงนู้นก็เป็นที่พักเรานะ เข็นจักรยานมาก็ได้นะเนี่ยสบายๆตอนนี้เดือนมิถุนายนนะครับอ๋อตรงนี้เขาก็ล้อมรั้วไว้แล้วนะครับไม่ให้ผ่านนะเป็นรั้วไม้ไผ่ มีบ้านด้วยนะอยู่ตรงนี้นี่นะครับ ทำสวนอะไรกันนะ ก็มาฝั่งนี้ก็จะเงียบหน่อยค่อนข้างสะอาดนะไม่ค่อยมีขยะมาถึงปุ๊บแคมปิ้งก็โอ้โหเด็กๆก็คงเผาทำลายกันตรงนี้นะครับก่อกองไฟบรรยากาศดีนะก็ค่อนข้างสะดวกแต่ไม่มีห้องน้ำนะครับต้องเตรียมอะไรมาอย่างเมื่อคืนเราก็กินอะไรกันมาจนเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ถึงจะเข้ามาที่นี่ก็ไม่ได้ทำอาหารอะไรเมื่อคืนก็ต้มน้ำชากาแฟเสร็จปุ๊บก็เข้านอนเมื่อคืนเราเข้านอนประมาณสักห้าทุ่มก็ชาร์จแบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็โอเคแล้วนะครับค่อนข้างเต็มอย่าไปดูกันนะตามทางเดินเป็นป่าเลยนะ อันนี้ก็เป็น trail พวก เดินนะครับ trekking นะขึ้นเขาเมื่อเช้ามีคนมาออกกำลังกายกันเยอะเลยนะครับเนี่ย ก็ยังขึ้นไปได้อีกนะ ทางนี้นะครับก็ขึ้นไปได้นะ นี่ของเราเข็นขึ้นมาไม่ไหวแล้วตรงนี้เป็นทางชันมากนะครับเนี่ย เมื่อวานเราเข็นขึ้นมาได้น้อยเดียวเลย เอาศาลานี้ก่อนสำหรับจักรยานอันนี้ง่ายสุดละทางเห็นขึ้นไปดูนี่ทางชันดิกเลยนะครับของเราก็เข้าตรงนี้นะ เมื่อคืน เพราะว่าตรงนี้เป็นป้อมนะครับ ก็สังเกตง่ายๆถ้าขี่ขึ้นมาถึงป้อมนี้ปุ๊บ เราก็เลี้ยวตรงนี้ขึ้นศาลาเลยก็เดี๋ยวเราเตรียมจักรยานแล้วก็ออกเดินทางกันละ อันนี้ก็ สามสี่ วันแล้วเราอัดลมแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเช็คลมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราขี่มาหลายวันละแล้วก็เติมลมมาตลอดสามวันเราเติมทีนะวันนี้ก็ครบกำหนดตัวสูบจำเป็นต้องมีเกวัดเพื่อว่าอะไรไอการที่เราเอามือมาบีบแล้วเนี่ยแล้วบอกว่าลมแข็งนี่มันลูกทุ่งนะเพราะว่าถ้าสูบแข็งมากเกินไปมันจะมีผลเสียต่อยางคือมันจะเบ่งตัวจนแก้มยางหรือตัวขอบลวดเนี่ยมีปัญหาแล้วก็ขอบล้อเนี่ยมันรับแรงดันลมได้ใน limit ระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นการสูบลมเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นที่เราจะรู้เลยว่าอ่าโอเคความแข็งความอะไรเท่าไหร่ไม่ไม่ลูกทุ่งนะการสูบลมนะมีผลต่อการขับขี่อย่างนี้เราก็อ่าข้างเราจะสูบประมาณห้าสิบห้า อ่า ข้างหน้าห้าสิบสอง maximum ของยางตัวนี้ Plus Tour นะ Edition เก่าก็ จะอยู่ที่ประมาณหกสิบถ้าจำไม่ผิดนะสามสิบห้าถึง เจ็ดสิบ อันนี้เราใส่เบรกมือไว้นะครับ ข้างหลังได้นะครับ ไม่มีการคลายตัวของลมนะ โอเค อ่ะพี่อัน ลองดูพี่ เดี๋ยวเราจะตั้งเกียร์คงตั้งเกียร์ก่อนนะครับ
น่า นิ่มขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่
อ้าวจุกหายว่ะ
อยู่นี่พี่ไปไปสังเกตนะพี่โลโก้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
Continental อ่ะถ้าโลโก้อยู่ตรงไหนนะ
สิ่งศักดิ์
วิธีใส่ยางนอกนะครับ โลโก้อยู่ตรงไหนจุกลุมอยู่ตรงนั้นนะครับ เป็น trick นะ เวลาตั้งเนี่ยมันจะได้หาเจอในที่มืดหรืออะไรก็ดูประมาณนี้เลยนะครับ
โอ้ยังในยี่ห้อนี้แม่งทนจริงสิบปีแล้วอ่ะไม่รู้ยี่ห้ออะไรแม่งสิบปีเลย
บอกยี่ห้อไม่ได้พี่ เดี๋ยวคนไปซื้อตามแล้วเดี๋ยวของไม่มีขายอีก
เออนี่สิบปีแล้ว
<laughs>
แต่ข้างในมันมีโลโก้ป่ะยี่ห้อยางใน
มีมีมี
เดี๋ยวต้องรื้อดูที่แม่งสิบปีอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะ
อย่าเพิ่งชมพี่เดี๋ยวเกิดยางแตกวันนี้ขึ้นมาปุ๊บแม่ง
สิบแตกครับท่านตอนนี้เหลือเท่าไหร่ยาง
ตอนนี้นะครับเหลืออยู่ห้าสิบห้าสิบห้าลองต้องลองปั๊มทีหนึ่งก่อนเนี่ยเอาตีนเหยียบเนี่ย
ห้าห้าฮะ
อ่าเอาเท้าเหยียบเนี่ยอ่า
มัมสักทีดูก่อนเนี่ย
อ่าปั๊มเข้าไปทีหนึ่งก่อนเท่าไหร่ นั่นไงนั่นคือลมจริงพี่
เท่าไหร่
เหลือประมาณสักสามสิบยี่สิบยี่สิบกว่า
ได้ยังเกือบเล็กทีสองที โอเค ได้ละไม่ออกไม่เยอะนะ
ออกไม่เยอะแต่ต้องเช็คตลอด ลมลมยางหายไปปอนสองปอนนี่มีผลนะ มันหนืดนะเวลาขี่ถ้ามี buddy มันก็ดีอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่มีก็
ปั่น touring ควรมี buddy
เดี๋ยวเราก็จะจูนเกียร์นะจานหน้ามันเข้าไม่ค่อยได้นะครับ
แต่ buddy
หลังจากเปลี่ยนโซ่มานะ
buddy จริงๆไม่จำเป็นจะต้องมาด้วยก็ได้เอาแค่ว่าลุ้นทางละทางออนไลน์ก็ได้สู้ๆอะไรประมาณนี้ช่วยได้
ก็มีแต่บอกว่าขี่ไปใจอย่ากาก
แล้วก็ แล้วก็ประมาณว่าเงินหมดยังเอาเบอร์บัญชีมา
แน่
ประมาณนี้จะช่วยได้เยอะนะว่าปะ ช่วยได้เยอะ
ปั๊มวิธีก่อน ได้ยังเกิน limit ยัง
ได้ยัง
จะหกสิบละ
โอเค ได้ละโอเค
โอเค
ตึงๆไว้นิดนึง
ก็เนี่ยนะครับไม่ลูกทุ่งนะสูบลมนะไอ้ประเภทเห็นสิบล้อเหมือนเอายางมาเคาะป้องป้องป้องแต่ของเรานี่ไม่รู้นะเพราะไม่งั้นแก้มยงแก้มยางเสียหมดครับก็คือมันจะทำให้แก้มยางฉีกนะแล้วขอบล้อก็จะแตกตามด้วยนะต้องบอกงี้นะบางอันเนี่ยที่ไม่ใช่ล้อ touring นะครับแล้วก็เอามาใช้กันนะมันรับแรงดันลมไม่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่ต้องระวังนะครับเป็นการรักษายางด้วยแหละมันยางมันแพงนะแล้วก็ เราก็ต้องดูแลมันอันนี้ก็เป็นสูบของ Two Peak นะเก่าแล้วนะครับไม่ไม่มีขายนะรุ่นใหม่มันดีกว่านะเป็นเกจดิจิตอล แต่ผมใช้อันนี้มาหลายปีมันเป็นเกจวัดธรรมดาถ้าเป็นเกจดิจิตอลมันต้องใส่ถ่านนะผมขี้เกียจมานั่งหาซื้อถ่านกลางทางอีกนะบางประเทศนี่อย่างในลาวอะไรเงี้ยหายากนะในจงในจีนนี่มันเราไม่ว่ารู้ว่าเออมันขายตรงไหนอะไรเงี้ยก็พยายามใช้อะไรที่มันเป็น manual เยอะๆนะครับเวลาเดินทางเพราะว่าอย่างบางทีอย่างเมื่อเมื่อคืนอย่างเงี้ยอินเทอร์เน็ตเราก็ใช้ไม่ได้นะที่นี่ไม่มีสัญญาของพี่อันมีคือเปิดโรมมิ่งมาของ เอ ไอ เอส ใช่ไหมพี่
ใช่ของ Maxxis ใช้ได้ดี
อ่า ราคาเท่าไหร่พี่
เก้าสิบสามบาทได้เจ็ดวันสองร้อยเอ่อสองจิก
มาได้ยันที่นี่แต่ส่วน
ใช่
Pocket Wi-Fi เราเนี่ย
พอพอแต่ว่าไม่ค่อยได้เปิดวิดีโอแล้วก็ Facebook อ่ะสั่งยกเลิกเอ่อพวกคลิปวิดีโอไม่ให้เล่นอัตโนมัติ
อืม
ก็จะช่วยได้ประหยัดได้
เราเลยอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้
ใช่แต่ว่าผมต่ออายุไปแล้ววันที่ยี่สิบหกนี่มันจะต่อให้อัตโนมัติวันเพราะว่ามันจะหมดที่ยี่สิบหกช่วงประมาณบ่ายๆแล้วก็อันใหม่โปรใหม่ต่อให้ก็เท่ากับว่าค่าเน็ตร้อยกว่าบาทสำหรับของผมนะส่วนเน็ตรวมนั้นไม่รู้หมดหรือยังเดี๋ยวต้อง test ดู
เดี๋ยวรอให้มันมีสัญญาณก่อนนะครับ
เพราะเรามีเน็ตรวมอีกอยู่ประมาณสองร้อยกิกสอง
ร้อยหรือสองร้อยร้อยดิ
สองสองสองร้อย
ร้อย
มันให้สองร้อยไม่เหรอ
ร้อย
ร้อยเดียวเองเหรอ
ร้อยเดียว
อ๋อโอเค
เพราะว่าสองร้อยมันจ่ายแพงขึ้นไปอีก
ร้อยเดียวน่าจะไม่ไม่รอดละ
เอานะครับเดี๋ยวเราขอแพ็คนะส่วนเสื้อผ้าเปียกนะครับผมซักเมื่อคืนนี่เดี๋ยวเราก็จะมัดผูกกับยางยืดท้ายรถไปนะเดี๋ยวออกเดินทางละก็จากที่เรานอนตรงนี้นะป้ายแดงๆนะครับข้างบนนะมีคำตรงคำเตือนอยู่นะครับแล้วก็มีที่ทิ้งขยะตรงนี้นะใกล้สุดละอันนี้เป็นห้องน้ำนะเขามีโลโก้อยู่พอดีสัญญาณอินเทอร์เน็ตผมเข้า Google ไม่ได้นะไม่มีนะครับก็เนี่ยประมาณว่าอย่าทิ้งขยงขยะอะไรดูแลสถานที่นะครับโอ้อันนี้เก่าแก่เหมือนกันนะเนี่ยสองศูนย์ศูนย์เก้าประกาศไว้ November recommend ไหมพี่อ่านที่นี่แนะนำให้มาพัก
โอ้หน้าสวยสวยไม่น้อยพักแต่ว่าแม่งตอนขาขึ้นมาปั่นมึง มึงไม่ต้องไปคิดเลยนะ เพราะแม่งนี่ถ้าเรารู้อย่างนี้ไม่มาแน่นอนโคตรโคตรยากอ่ะ
อือหือ เอาแล้วครับ ถอดใจไหมพี่
ตอนนี้เหรอสู้ๆ
แน่ คุ้มค่ากับความเหนื่อยนะครับเพราะอย่างแรกเราก็ save ค่าที่พักไปได้นะไปเดี๋ยวไปดูกันเอาออกไปข้างนอกก่อน เวลาขี่ลงนะครับบอกแล้วนะ อย่าเบรกล้อล็อกนะครับเดี๋ยวคว่ำนะ เบรกสองข้างนะครับย้ำๆนะได้ยินเสียงกิ๊กๆนะ เนี่ย เบรกเป็นระยะระยะนะครับทางชันมากนะ และพื้นก็ลื่นมีตะไคร่นะครับ ต้องระวังนะ อย่าปล่อยให้รถพุ่งไปในความเร็วสูงนะ นี่กับพวกเดินเทรลนะครับ ฮัลโหล Morning bye bye take care อัธยาศัยดีนะครับคนมาเล มาเดิน trekking ตั้งแต่เช้าเลยนะแม่พอลงเขานี่พี่อันทิ้งเลยนะครับนี่เมื่อคืนนี่เข็นขึ้นมากันนะครับทั้งขี่ทั้งเข็นนะรถมันหนักนะครับสัมภาระเราก็อยู่ที่ประมาณช่วงสามสิบกิโลนะครับ ข้างหน้าที่ผมใส่ตะกร้าเป็นกล้องอะไรเงี้ยตกประมาณสักสามโลครึ่งนะครับไม่รวมจิปาถะที่อยู่ในตะกร้านะมีพวกยางในเก่าๆเอาไว้เป็นสายยางอาบน้ำนะครับเหมือนที่รีวิวไปในคลิปแรกๆนะแล้วก็พวกเชือกเบ็ดเตล็ด แล้วก็ฟองน้ำล้างจานอะไรเงี้ย ที่อะไรที่หยิบใช้ง่ายๆส่วน top ของตะแกรงหลังก่อนที่เราจะเอาซ้ายขวานี่ก็เป็นพวกเสื้อผ้าอุปกรณ์ก่อนที่เราจะเอากระเป๋าใบใหญ่วางทับเนี่ยเราก็จะวางเครื่องมือลงไปก่อนถุงเครื่องมือแล้วก็เอากระเป๋าใหญ่ทับไว้อีกทีเวลารถมีปัญหาเราจะได้ไม่ต้องเปิดกระเป๋าชักออกมาได้เลยเดี๋ยวเราจะไปที่สถานีรถไฟนะครับใช้ระยะทางประมาณสองกิโล ตอนนี้ก็ไหลลงเขาอย่างเดียวนะครับความเร็วอยู่ที่ยี่สิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ ค่อยๆลงนะมีทรายมีกรวดนะ ถ้ายางเก่าๆนี่แนะนำให้เปลี่ยนมาก่อนที่จะออกมาขี่เพราะว่าที่เราขี่มาเนี่ย ได้เข้าไปในร้านจักรยานก็ไม่ใช่ว่าจะมียางของพวกล้อยี่สิบหก touring ก็อย่าอย่าฝืนกันมากหรือมาหาเปลี่ยนกลางทางคิดว่ามันง่ายนะครับต่างประเทศนี่ไม่ง่ายนะครับกว่าจะหาร้านได้อะไรต้องใช้เวลานะครับบางทีมันต้องขี่อ้อมไปหรือ ข้ามเมืองกันไปเลยนะ